คืนนั้น เสียงฝนตกพรำพ่อตานั่งคนเดียวในความมืด เขากำลังปลอบใจตัวเองหลังจากสูญเสียคนที่รักที่สุดในชีวิต แต่ใครจะรู้ เพียงคำพูดประโยคเดียวจากลูกสะใภ้กลับทำให้ชีวิตของพ่อตาและทั้งบ้าน เปลี่ยนไปตลอดกาล คำพูดนั้นคืออะไร ทำไมมันถึงทรงพลังขนาดนั้น และมันทำให้ชายชราที่แทบสิ้นหวัง กลับมามีแววตาที่เปี่ยมด้วยชีวิตอีกครั้งได้อย่างไร ฝนตกพรำในค่ำคืนที่เงียบสงัด เสียงฟ้าร้องเบาๆแทรกผ่านหน้าต่างไม้เก่า บ้านหลังเล็กบนเนินเขาสว่างด้วยแสงตะเกียงเพียงดวงเดียว พ่อตานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ไม้ตัวเดิม มือข้างหนึ่งถือแก้วชาเย็นที่หมดแล้ว สายตาเหม่อมองไปยังรูปถ่ายของภรรยาที่จากไปเมื่อปีก่อน ลูกสะใภ้ยืนอยู่หน้าครัว เธอมองเห็นแผ่นหลังของพ่อตาในเงาไฟ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสงสาร ตลอดทั้งวันพ่อตาแทบไม่พูดกับใคร เขาเดินช้าๆทำงานในสวนเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง แต่พอตกค่ำเขามักนั่งตรงนั้น พูดกับรูปถ่ายภรรยาเหมือนเธอยังมีชีวิตอยู่ พ่อคิดถึงแม่มากสินะ เสียงลูกสะใภ้ดังขึ้นอย่างอ่อนโยน พ่อตาหันมาช้าๆดวงตาแดงชื้น พ่อแก่แล้วลูกเอ๋ยอยู่คนเดียวมันเงียบเหลือเกิน น้ำเสียงของเขาสั่นไหวเหมือนคนที่กำลังต่อสู้กับความเหงา ลูกสะใภ้เดินเข้ามาใกล้ เธอวางมือบนไหล่ของพ่อตาอย่างเบามือ แม่คงไม่อยากเห็นพ่อเป็นแบบนี้หรอกค่ะ พ่อตานิ่งไป แววตาเศร้าคล้ายมีบางสิ่งสะเทือนในใจ เธอพูดต่อ พ่อเคยสอนพวกเราว่าชีวิตต้องเดินต่อให้ได้แม้ไม่มีใครอยู่ข้างๆ วันนี้หนูอยากให้พ่อใช้คำนั้นกับตัวเองบ้าง เสียงฝนยังคงตกไม่หยุด แต่ในใจของพ่อตาเริ่มมีบางอย่างอุ่นขึ้น เหมือนเปลวไฟเล็กๆที่ถูกจุดขึ้นในความมืด เขาวางแก้วชาลง หันมามองลูกสะใภ้อย่างตั้งใจ ก่อนจะพูดประโยคที่ทำให้ทั้งบ้านเงียบงัน ลูกเอ๋ยพ่อเพิ่งเข้าใจวันนี้เองว่า ลูกเอ๋ยพ่อเพิ่งเข้าใจวันนี้เองว่า เสียงของพ่อตาแผ่วเบา แต่ในแววนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย คนเรามักใช้ชีวิตอยู่กับอดีตจนลืมไปว่าปัจจุบันก็ต้องการเราเหมือนกัน เขาพูดช้าๆเหมือนกำลังคิดตามทุกคำของตัวเอง ลูกสะใภ้เงียบ เธอมองพ่อตาอย่างเข้าใจ ในใจของเธอรู้ดีว่าคำพูดของเธออาจได้ปลุกบางสิ่งที่หลับไหลอยู่ในใจชายชรา พ่อตาหยิบรูปถ่ายภรรยาขึ้นมาอีกครั้ง มองอยู่นานราวกับกำลังบอกลาใครบางคนในใจ แม่ของลูกเคยเป็นคนที่มีความหวังเสมอเขากล่าว แม้วันที่เธอป่วยหนักเธอยังยิ้มให้พ่อแล้วบอกว่าให้พ่อดูแลทุกคนแทนเธอ เขาหัวเราะเบาๆ แต่พ่อกลับทำตรงข้ามพ่อมัว แต่จมอยู่กับความเศร้าจนลืมไปว่าคนที่ยังอยู่ก็ต้องการพ่อเหมือนกัน ลูกสะใภ้ยิ้มน้ำตาคลอในดวงตา พ่อยังมีหนูกับหลานนะคะเรายังอยากเห็นพ่อยิ้มอีกครั้ง คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องเริ่มอบอุ่นขึ้น เสียงฝนยังตกอยู่แต่กลับไม่เยือกเย็นเหมือนก่อน มีเพียงเสียงหัวใจที่เริ่มเต้นอย่างมีชีวิตชีวาอีกครั้ง พ่อตาวางรูปถ่ายลงอย่างระมัดระวัง เขาหันมามองลูกสะใภ้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา ลูกเป็นเหมือนลูกสาวของพ่อจริงๆเขากล่าวพ่อไม่เคยรู้เลยว่าความอบอุ่นที่แม่ของลูกทิ้งไว้มันยังอยู่ในบ้านหลังนี้เสมอเธอหัวเราะเบาๆเพราะเราทุกคนยังจำได้ค่ะพ่อจำได้ไหมแม่เคยบอกว่าบ้านจะมีชีวิตเมื่อทุกคนมีความรักให้กันพ่อตายิ้มเขาพยักหน้าใช่แม่ของลูกพูดไว้แบบนั้นจริงๆเงียบไปครู่หนึ่งเสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กตอกเป็นจังหวะพ่อตาเงยหน้าขึ้นมองไปที่รูปถ่ายอีกครั้งแต่ครั้งนี้สายตาของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความเศร้าเหมือนเดิมพรุ่งนี้พ่อจะออกไปปลูกต้นไม้หลังบ้านเขาพูดขึ้นลูกสะใภ้แปลกใจ พ่อจะปลูกต้นอะไรคะต้นมะลิเขาตอบแม่ของลูกชอบกลิ่นมะลิที่สุดพ่อจะปลูกให้เต็มสวนเลยจะได้เหมือนว่าเธอยังอยู่เสียงหัวเราะแผ่วเบาของพ่อตาทำให้ลูกสะใภ้ยิ้มตามเธอรู้ว่าคืนนั้นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงรุ่งเช้าแสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านม่านไม้ไผ่พ่อตาใส่เสื้อเชิ้ตสีซีดกับหมวกเก่าในมือถือจอบเขาก้าวออกจากบ้านอย่างตั้งใจลูกสะใภ้และหลานชายตัวน้อยเดินตามไปเงียบๆลมเช้าพัดกลิ่นดินชื้นหลังฝนเมื่อคืนแสงแดดสะท้อนผ่านหยดน้ำที่เกาะตามใบไม้มันเป็นเช้าที่สดใสที่สุดในรอบหลายเดือนพ่อตาขุดหลุมเล็กๆข้างรั้วไม้วางต้นมะลิลงไปด้วยมือที่สั่นเล็กน้อยแต่มั่นคงเขายิ้มเมื่อหลานชายช่วยกลบดินให้พ่อครับทำไมต้องปลูกเยอะขนาดนี้เด็กน้อยถามพ่อตาหัวเราะเพราะเวลาลมพัดกลิ่นมันจะเตือนใจพ่อว่าคนที่เรารักไม่เคยจากไปไหนจริงๆลูกสะใภ้ยืนมองอยู่ข้างหลังเธอรู้สึกเหมือนเห็นผู้ชายคนหนึ่งเริ่มกลับมามีชีวิตอีกครั้งเขาไม่ได้เป็นแค่พ่อตาอีกต่อไปแต่เป็นหัวใจของบ้านที่เริ่มเต้นขึ้นใหม่หลายวันผ่านไปบ้านหลังนั้นเริ่มเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะพ่อตากลับมาทำอาหารกับหลานเล่านิทานก่อนนอนให้ฟังและเริ่มหยิบกล้องถ่ายรูปเก่าของภรรยามาใช้ใหม่เขาเริ่มบันทึกภาพทุกวันต้นมะลิที่เริ่มออกดอกรอยยิ้มของหลานและแสงแดดยามเย็นที่ตกต้องตรงเก้าอี้ไม้ตัวเดิมทุกครั้งที่ลูกสะใภ้เห็นภาพเหล่านั้นหัวใจของเธอก็อบอุ่นขึ้นเสมอเพราะเธอรู้ว่าภายในภาพแต่ละใบคือความรักความทรงจำและการให้อภัยที่เติบโตขึ้นอีกครั้งเย็นวันหนึ่งหลังจากพวกเขาทานข้าวเสร็จพ่อตาหยิบกล่องไม้ใบหนึ่งออกมาวางบนโต๊ะลูกหนูช่วยพ่อเปิดสิเธอเปิดกล่องช้าๆข้างในคือซองจดหมายสีเหลืองจางและสมุดบันทึกเก่าๆเล่มหนึ่งนั่นคือสิ่งที่แม่ของลูกเขียนไว้ก่อนจะจากไปเขาพูดเบาๆพ่อเพิ่งกล้าเปิดอ่านเมื่อคืนลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้นดวงตาเริ่มสั่นไหวแม่เขียนว่าอะไรคะพ่อตาหายใจเข้าลึกแม่เขียนว่าถ้าวันหนึ่งพ่อรู้สึกโดดเดี่ยวให้พ่อมองหาความสุขในคนรอบข้างและให้พ่อจำไว้ว่าความรักไม่ได้ตายตามร่างกายแต่มันอยู่ในสิ่งที่เราทำเพื่อกันทุกวันเสียงของเขาสั่นแต่แววตากลับเต็มไปด้วยความเข้มแข็ง ลูกสะใภ้น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอกุมมือพ่อตาไว้แน่น แม่เก่งจริงๆค่ะพ่อหนูอยากให้แม่รู้ว่าพ่อทำได้แล้วนะคะ พ่อตายิ้ม ใช่พ่อทำได้เพราะลูกช่วยพ่อ เงียบอีกครั้ง แต่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความสงบ แสงสุดท้ายของวันตกกระทบต้นมะลิหลังบ้าน กลิ่นหอมของมันลอยมาแตะปลายจมูก พ่อตาหลับตาสูดลมหายใจเข้าเต็มปอด ในหัวของเขาเต็มไปด้วยภาพของภรรยา แต่คราวนี้ไม่ใช่ภาพของการจากลา มันคือภาพของรอยยิ้ม และในขณะที่เขากำลังจะพูดบางอย่างออกมา เสียงหลานชายก็ตะโกนขึ้นจากสวน คุณตา ดอกมะลิออกดอกแล้วครับ พ่อตาหันไปมอง รอยยิ้มของเขากว้างที่สุดในรอบหลายปี และในแววตาคู่นั้นมีประกายของชีวิตใหม่ที่ชัดเจน เขาหันกลับมาหาลูกสะใภ้แล้วพูดเพียงประโยคเดียว ลูกเอ๋ยพ่อเข้าใจแล้วว่า แม่ยังอยู่กับเราเสมอ ลูกสะใภ้มองหน้าเขา แต่ก่อนที่เธอจะตอบเสียงลมยามเย็นพัดผ่านต้นมะลิ กลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบ้าน เหมือนใครบางคนกำลังยิ้มอยู่ในสายลมนั้น และในค่ำคืนนั้นเอง มีบางสิ่งเกิดขึ้นกับทุกคนในบ้าน บางสิ่งที่ไม่มีใครลืมได้อีกเลย เพราะคำพูดหนึ่งคำในคืนนั้น ได้เปลี่ยนหัวใจของพวกเขาไปตลอดกาล รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนส่องผ่านผ้าม่านไม้ไผ่ เสียงนกบนยอดมะม่วงร้องรับกับเสียงไก่ขันในลาน กลิ่นมะลิจากหลังบ้านลอยมาแตะจมูกอย่างนุ่มนวล พ่อตาลืมตาขึ้นเขายิ้มช้าๆรู้สึกได้ถึงความสงบที่ไม่เคยสัมผัสมานาน เขาลุกจากที่นอน หยิบสมุดบันทึกเล่มเก่าที่วางไว้ข้างหมอน หน้าเมื่อวานยังเปิดค้างอยู่ มีลายมือของเขาเขียนไว้ว่า พรุ่งนี้พ่อจะเริ่มทำบางสิ่งที่แม่เคยอยากให้ทำ เขาพลิกหน้ากระดาษใหม่ วางสมุดลงบนโต๊ะไม้ แล้วเริ่มเขียนอย่างตั้งใจ เช้านี้แดดสวยแม่ของลูกคงชอบแน่ พ่อจะสร้างแปลงผักหลังบ้านให้หลานได้เรียนรู้การใช้ชีวิตด้วยมือของตัวเอง แม่เคยพูดว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไร แต่อยู่ที่เรารู้คุณค่าของสิ่งที่มีอยู่แล้ว เขาวางปากกา หันไปมองรูปถ่ายบนผนัง รอยยิ้มของภรรยาในภาพยังอ่อนโยนเหมือนเดิม แต่ในใจของเขารู้สึกเหมือนรอยยิ้มนั้นกำลังตอบกลับมา หลังอาหารเช้า พ่อตาออกไปหลังบ้านพร้อมหลานชายและลูกสะใภ้ ดินหลังบ้านยังชื้นจากฝนเมื่อคืน ท้องฟ้าโปร่งใบไม้สะท้อนแสงอาทิตย์เป็นประกาย วันนี้เราจะเริ่มกันตรงนี้นะลูก พ่อตาชี้ไปที่มุมสวนข้างต้นมะลิ แม่ของลูกเคยอยากปลูกผักกินเองพ่อไม่เคยได้ทำให้เธอเลย ลูกสะใภ้ยิ้ม งั้นเรามาทำให้แม่ด้วยกันนะคะ พ่อตาจับจอบลงดิน เสียงเหล็กกระทบพื้นดินดังชัดในความเงียบ เขาทำด้วยมือสั่นแต่มั่นคง หลานชายช่วยขุดข้างๆ ลูกสะใภ้ยืนรดน้ำเบาๆ เหงื่อไหลอาบหน้าแต่ไม่มีใครบ่น ทุกคนยิ้ม เสียงหัวเราะดังขึ้นเป็นระยะ เหมือนเสียงแห่งชีวิตที่กลับมาดังก้องในบ้านอีกครั้ง เมื่อดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำ แปลงผักเล็กๆก็เสร็จสมบูรณ์ พ่อตายืนมองมันด้วยสายตาภูมิใจ แม่ของลูกคงยิ้มอยู่แน่ๆเขาพูดเบาๆลูกสะใภ้พยักหน้าพ่อทำได้ดีมากเลยค่ะตอนเย็นทั้งสามคนนั่งกินข้าวใต้ระเบียงลมเย็นพัดมาพร้อมกลิ่นมะลิที่หอมชัดกว่าทุกวันพ่อตายกถ้วยข้าวขึ้นจิบชาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดว่าลูกเอ๋ยพ่อเริ่มเข้าใจแล้วว่าความรักไม่ใช่สิ่งที่ต้องพูดบ่อยๆแต่มันคือสิ่งที่เราทำทุกวันโดยไม่รู้ตัวลูกสะใภ้มองเขาอย่างซึ้งใจพ่อพูดเหมือนแม่เลยค่ะพ่อตาหัวเราะเบาๆก็คงเพราะแม่ของลูกยังอยู่ในคำพูดของพ่อทุกคำหลังจากวันนั้นบ้านหลังเล็กบนเนินเขาก็กลายเป็นที่รวมของเพื่อนบ้านเด็กๆในหมู่บ้านมักมาช่วยรดน้ำผักผู้ใหญ่ก็มานั่งคุยกับพ่อตาใต้ต้นมะลิเขาเล่าเรื่องชีวิตเรื่องการแต่งงานเรื่องความอดทนให้ทุกคนฟังชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ เขาพูดกับชายหนุ่มคนหนึ่งแต่มันคือการเรียนรู้ที่จะให้อภัยกันในวันที่ผิดหวังแล้วถ้าเสียคนที่รักไปละครับชายหนุ่มถามพ่อตาเงียบไปครู่หนึ่งเขามองไปที่ต้นมะลิก็ต้องเรียนรู้ที่จะรักต่อไป โดยไม่ต้องมีเขาอยู่ข้างกายคำพูดนั้นทำให้ทุกคนในวงเงียบมีเพียงเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้เบาๆแต่ในความเงียบนั้นกลับอบอุ่นอย่างประหลาดตกกลางคืนพ่อตาเดินออกไปหลังบ้านอีกครั้งแสงดาวพราวเต็มฟ้าดอกมะลิขาวเต็มต้นจนกลีบเริ่มร่วงลงพื้นเขาก้มลงเก็บกลีบมะลิใส่มือกลิ่นหอมชัดเจนจนหัวใจเต้นแรง แม่เอ๋พ่ออยากบอกว่าพ่อไม่ร้องไห้อีกแล้วเขาพูดในใจเพราะพ่อรู้แล้วว่าความรักของเราไม่ได้หายไปไหนเลยขณะเขาพูดอยู่นั้นลูกสะใภ้เปิดประตูออกมาช้าๆพ่อคะหนูเห็นพ่อยังไม่นอนเลยมาดูพ่อตาหันไปยิ้มพ่อแค่คุยกับแม่ของลูกนิดหน่อยเธอยิ้มตอบงั้นพ่อบอกแม่ว่าพรุ่งนี้หนูจะทำขนมที่แม่ชอบนะคะพ่อตาหัวเราะเสียงดังดีเลยแม่ของลูกคงดีใจแน่รุ่งขึ้นกลิ่นขนมอบหอมฟุ้งไปทั่วบ้านหลานชายวิ่งเข้ามาในครัวแม่ทำขนมกล้วยเหรอครับกลิ่นเหมือนตอนยายยังอยู่เลยลูกสะใภ้ยิ้มใช่จ้ะแม่ของลูกเคยสอนแม่ไว้พ่อตาเดินเข้ามามือถือสมุดบันทึกเขาวางไว้บนโต๊ะเปิดหน้าใหม่วันนี้บ้านเราหอมเหมือนวันเก่าๆอีกครั้งเขาเขียนตอนบ่ายเขาเดินไปวัดกับหลานพกพานดอกมะลิห้าดอกเหมือนเคยที่ศาลาวัดพระรูปหนึ่งทักเขาลุงดูสดใสขึ้นมากเลยนะพ่อตายกมือไหว้เพราะลุงได้เรียนรู้ว่าการยอมรับความสูญเสีย ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการรักพระยิ้มนั่นแหละธรรมแท้ของชีวิตเย็นวันนั้นขณะดวงอาทิตย์ลับฟ้าพ่อตากับหลานนั่งบนระเบียงเขาเล่าเรื่องเก่าอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ได้เล่าด้วยน้ำเสียงเศร้าเขาเล่าด้วยรอยยิ้มและหัวเราะตามไปกับหลานคุณตาครับยายเป็นคนยังไงเหรอครับพ่อตายิ้มกว้าง ยายของลูกเป็นคนที่หัวเราะง่ายใจดี และมีความฝันใหญ่กว่าท้องฟ้า แล้วตาคิดถึงยายไหมครับ คิดสิลูกแต่ตอนนี้ตาคิดถึงด้วยรอยยิ้มไม่ใช่น้ำตา หลานชายยิ้ม งั้นหนูจะจำไว้นะครับเวลาเสียใจหนู จะยิ้มให้ความคิดถึงของหนูด้วย พ่อตาหัวเราะเสียงดัง หลานตาพูดเหมือนผู้ใหญ่เลยนะ ในขณะนั้นเองลูกสะใภ้เดินออกมาพร้อมถ้วยน้ำชา พ่อข้าดื่มชาก่อนค่ะ พ่อตารับมาดื่มช้าๆ เขาหันไปมองต้นมะลิที่เริ่มออกดอกชุดใหม่ ลูกเอ๋ยเขาพูดเบาๆ ถ้าแม่ของลูกยังอยู่พ่ออยากให้เธอเห็นว่าบ้านของเรากลับมามีชีวิตอีกครั้ง พ่อว่าเธอเห็นแน่ค่ะลูกสะใภ้ตอบยิ้มยิ้ม เพราะสิ่งที่แม่เคยสร้างไว้ยังอยู่ในทุกคนที่แม่รัก ลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง ดอกมะลิบางดอกปลิวจากกิ่งลงมาวางบนตักพ่อตา เขาเก็บมันขึ้นมาวางไว้บนสมุดบันทึก แล้วพูดเบาๆว่า แม่เอ๋ขอบใจนะที่สอนให้พ่อรู้ว่าความรักไม่จบลงแม้หัวใจจะล้า เขาหันไปหาลูกสะใภ้ยิ้มอย่างอบอุ่น ลูกเอ๋ยวันหนึ่งถ้าพ่อไม่อยู่แล้วอย่าเศร้าเลยนะ ให้ลูกจำไว้ว่าความรักที่แท้จริง จะไม่มีวันตายมันจะอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เราทำให้กัน ลูกสะใภ้นิ่ง น้ำตาเริ่มคลอ เธอจับมือพ่อตาแน่น พ่อจะอยู่ในหัวใจหนูเสมอค่ะ ดวงอาทิตย์ดวงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้า ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองอมส้ม ลมอ่อนพัดกลีบดอกมะลิปลิวไปตามแสงนั้น ในความเงียบอบอุ่นนั้น เสียงของพ่อตาดังขึ้นอีกครั้ง แม่ของลูกเอ๋ยวันนี้บ้านเรามีความสุขอีกแล้วนะ เขาหลับตา ยิ้ม และในรอยยิ้มนั้น เต็มไปด้วยความสงบที่งดงามกว่าทุกสิ่งในโลกใบนี้ หลายเดือนผ่านไป บ้านหลังเล็กบนเนินเขาเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เสียงหัวเราะของหลานชายดังแทบทุกมุม กลิ่นหอมของมะลิยังอบอวลเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปที่สุดคือหัวใจของทุกคนในบ้าน พ่อตายังคงตื่นเช้าทุกวัน รดน้ำต้นมะลิดูแลแปลงผัก และเขียนบันทึกลงในสมุดเล่มเก่า แต่หน้าใหม่ของบันทึกเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ไม่มีคำว่าเหงาหรือคิดถึงอีกแล้ว มีเพียงคำว่าขอบคุณและสุขใจ ในวันเกิดของพ่อตา ลูกสะใภ้และหลานจัดงานเล็กๆที่สวนหลังบ้าน มีเพื่อนบ้านมาช่วยตกแต่งด้วยดอกมะลิขาวทั่วลาน เมื่อเทียนบนเค้กถูกจุดขึ้น พ่อตามองไปรอบๆแล้วน้ำตาเริ่มคลอด้วยความปลื้มใจ พ่ออยากขอบคุณทุกคนเขาพูดเสียงสั่น โดยเฉพาะลูกที่ทำให้พ่อเข้าใจว่าความเศร้าไม่ได้เป็นจุดจบของชีวิต มันคือบทเรียนที่สอนให้เรารักสิ่งที่ยังเหลืออยู่ให้มากกว่าเดิม เสียงปรบมือจากเพื่อนบ้านดังขึ้น หลานชายยื่นช่อมะลิเล็กๆให้พ่อตา คุณตานี่ของยายครับหนูเด็ดจากต้นเองเลย พ่อตารับไว้ ยิ้มอ่อนโยน กลิ่นมะลิแตะปลายจมูกทำให้เขารู้สึกเหมือนภรรยายังอยู่ใกล้ๆ หลังจากงานเลิก ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นส้มทอง พ่อตาเดินไปนั่งที่เก้าอี้ไม้หลังบ้าน ลูกสะใภ้เดินตามมานั่งข้างๆ พ่อคะพ่อมีความสุขไหมคะ พ่อตามองไปที่สวนมะลิที่กำลังบานสะพรั่ง พ่อมีความสุขที่สุดในชีวิตเลยลูก เขาหันมามองเธอด้วยแววตาอ่อนโยน เพราะลูกสอนให้พ่อรู้ว่าการเริ่มต้นใหม่ไม่ได้แปลว่าต้องลืมอดีต แต่มันคือการยอมรับว่าความรักยังคงอยู่แม้คนที่เรารักจะจากไป ลูกสะใภ้ยิ้มน้ำตาคลอในดวงตา พ่อคะแม่คงภูมิใจในตัวพ่อแน่ๆ พ่อตาพยักหน้า และพ่อก็ภูมิใจในลูกไม่แพ้กัน เสียงลมเย็นพัดผ่าน กลีบดอกมะลิปลิวตกลงบนมือทั้งสองที่วางซ้อนกันอยู่ พ่อตามองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เริ่มมืด ดาวดวงแรกเริ่มส่องแสงอยู่เหนือยอดไม้ เขาพูดช้าๆราวกับพูดกับใครบางคนที่อยู่ไกลแสนไกล แม่เอ๋ยพ่อไม่เหงาอีกแล้วนะ บ้านของเรามีรอยยิ้มกลับมาแล้ว ลูกสะใภ้หลับตาสูดกลิ่นหอมของมะลิเต็มปอด ในขณะเดียวกันเธอรู้สึกเหมือนสายลมอ่อนๆพัดผ่านไหล่เบาๆ เหมือนใครบางคนมากระซิบว่าขอบใจนะ พ่อตาหันไปมองสวนอีกครั้ง เขาเห็นแสงจันทร์ตกกระทบกลีบมะลิเป็นสีเงิน ภาพนั้นงดงามเกินจะบรรยาย เขายกมือไหว้เบาๆแล้วหลับตา ในใจของเขามีเพียงความสงบ ความคิดถึงกลายเป็นพลัง และความรักกลายเป็นแสงที่อบอุ่นอยู่ในบ้านหลังนี้ตลอดไป วันรุ่งขึ้น ลูกสะใภ้เปิดสมุดบันทึกของพ่อตาอีกครั้ง หน้าใหม่เขียนไว้ด้วยลายมือที่มั่นคงว่า วันนี้พ่อมีความสุขที่สุด เพราะรู้ว่าความรักไม่เคยจากไปไหน มันเพียงแค่เปลี่ยนรูปร่างจากคนที่เคยกอดมาเป็นกลิ่นมะลิ ที่โอบหัวใจเราไว้เสมอ เธออ่านจบแล้วยิ้มทั้งน้ำตา มองออกไปยังต้นมะลิที่กำลังบานเต็มสวน และรู้ในทันทีว่าเรื่องราวของบ้านหลังนี้ ได้ปิดฉากลงอย่างงดงามที่สุด เพราะในที่สุด ความเศร้าก็ได้หลอมกลายเป็นความรัก และความรักก็ยังคงอยู่ ในทุกลมหายใจของคนที่ยังมีชีวิตต่อไป